สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ โอ้มาเจอหนุ่มตี หนุ่มตีกับหนุ่มซามูไรพี่น้อง โอ้ ฝนตกซะด้วย มาถึงจัดให้พี่น้องได้ชมกันเลยครับโอ้ นี่ขุดบ่อน้ำออกดีมากครับเนี่ย ขุดบ่อเพื่อจะ รดสวนทุเรียนนะครับ โอ้อากาศมืดหน่อย ฝนตกครับฝนตก sany sy200c เจอกับหนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นครับ Komatsu PC 210รุ่น 10M0 โอ้ ฝนตกแรงครับ ชุดหนึ่งแล้ว แต่ว่าก็ยังสู้กันอยู่ครับ เปิดบ่อเล็กๆนี่ครับแต่ว่าเอาให้ลึก เพื่อจะ รด ผลไม้รากไม้ครับปลูกเงาะทุเรียนปลูกกล้วย แล้วก็ไม้ประดับครับ ซานี่อยู่ข้างล่าง204ครับ <laughs> ฝนอย่ามาเด้อฝนนี่ เดี๋ยวดูผลงานครับ ค่อนข้างจะรีวิวลำบากโอ้ นี่ครับ โอ้บรรยากาศน่าอยู่มาก ดูที่พักเขาดิ แล้วก็ ตรงนี้ขุดแล้วนะครับขุดทอยขึ้นไปแล้ว น้ำออกดี น้ำออกดีครับ แล้วก็ทอยให้กัน ทำสวน ทุเรียนก็ต้องมีน้ำครับหลักๆต้องน้ำต้องดีครับต้องมีน้ำถ้าไม่มีนี่ ไม่ไหวนะ204ครับ204อัดแต่งครับแต่ง158พลังม้าเจอ165ครับ4สูบกับ6สูบ ปีหน้าก็สบายแน่ครับเนี่ย ฤดูกาลหน้านี่น้ำเต็ม จะต้องเอาดินตรงนี้ครับ ออกให้หมด ตรงนี้ออกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็น้ำออกอยู่ โอ้นี่ไล่มากัน1ชั้น2ชั้น3ชั้นเลยนะ กันพัง 0.93 ลูกบาศก์เมตร ถอยขึ้นไป แอบกับต้นมอนนี่แหละครับเนี่ย โอ้ รีวิว เปียกหมดแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ วันนี้วันพฤหัสครับนะวันพฤหัสบดี โอ้ วันนี้ห้ามสระผมนะ เพราะว่า <laughs> สระบดีน้อง อ่ะ ตากฝนซะเลย ไม่งั้นไม่เสร็จครับ M0 นั่นก็ทอยอยู่ข้างบน หนึ่งทีหนึ่งคิวข้างบนน่ะ เครื่องยนต์เป็น6สูบกับ4สูบนะครับของมันเร็วทั้งคู่ โอ้ ฮึบ รีวิวมุมนี้อาจจะเห็นชัดไหมก็ชัดนะครับ เอียงๆนี้ดีกว่าครับ รถขุดขนาด20 ตันครึ่งครับกับ21 ตัน ว้า ปฏิโท น้ำใต้ดินออกมาแล้วครับ ที่ขุดไม่ลึกนะไม่ลึกแถวจันทร์ถ้าแถวจันทร์นี่หลายเมตรนะครับอันนี้แค่ 6-7 เมตรเนี่ยครับเนี่ย น้ำก็ออกแล้ว ปัญหาคือฝนตกแล้วมันเป็นโคลนครับเป็นเลน ทำให้ขุดยาก มิซูบิชิ CM50 K3V คายาม่าสเปคของ sany นะครับ ประกอบด้วยว่าเกิดที่ แดนแผ่นดินใหญ่ นี่น่าจะงานเหมานะ ครับโดยโชเฟอร์นัท ข้างบนก็โอ้วันนี้ น้องบอลว่าเสียบอลขับเองเลย แก้วสง่าจัดให้ครับ คอยข้างบนไป ก็ มือใหม่ครับมือใหม่สักวันคงจะเป็น น่าจะเป็นขั้นเทพเหมือนกันอ่ะ โอ้มุมนี้นี่แจ๋วมุมนี้แจ๋ว ได้ดูสองคันครับ ได้ดูบ่อด้วย นี่ครับบ่อน้ำ อ่ะ โอ้โห มาชุดนี้นี่ชุดใหญ่เลย ช่วงนี้หน้าฝนครับหน้าฝนก็จะ ฝนตกทั่วประเทศ แต่ว่าตกเป็นบางอำเภอบางจังหวัด ก็ทำให้ ดินนั้นชื้นนะครับแล้วก็อุดมสมบูรณ์ ต้นไม้หรือว่าหญ้าสิ่งมีชีวิตก็จะเกิดขึ้นมาครับนะ ต้นไม้ก็จะเขียวขจีออกซิเจนจะเยอะ นะครับปลาก็จะวางไข่ กบเขียดอึ่งอ่าง วางไข่พี่น้อง ก็จะขยายลูกขยายหลานไป ส่วนรถขุดก็จะเซ็งๆหน่อยเพราะว่าฝนตก เฮ็ดงานบ่ได้พี่น้อง ไม่เป็นไรครับ ที่เดือนพฤษภานะทำงานตั้งแต่นู้นครับธันวา พฤษภาวันที่20วันนี้23แล้ว นะครับฝนเริ่มตกก็พอดีนะครับ รถขุดโซนภาคอีสานก็จะทำงานอยู่ประมาณ6เดือน6เดือนแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็จะ งานก็จะมีน้อยนะครับ ลดไปถึง 50-70% บางคนนี่จอดกันเป็นเดือนนะครับ เท่าแก่บางท่านก็โอ้ ต้องส่งงวดนะพี่น้องเนี่ย ซับไพบูลย์นี่ก็ต้องส่งงวดเหมือนกัน sany นี่ วันละ 2,000 นะครับประมาณวันละ 2,100 นะครับ 63,000 โอ้ส่วน M0 น่าจะ 80,000 บ้างครับนะเดือนหนึ่ง ก็ยังส่งกันอยู่ครับยังส่งอยู่ นี่งานเหมาไม่แน่ใจว่ากี่หมื่นนะ น่าจะเหมากันคุยกันแล้วก็ค่อยทำครับ PC 210 M0 ตัวท็อป นะครับตัวท็อปก็ คงกี่ใหญ่ ไม่ใหญ่แต่ยาวครับนะ1คิว อ๋อ เอ๊ะแกเจอของแข็งวะเนี่ย K3B โอ้เจอ แม่เจอหินเป็นก้อนเหมือนกันครับ โชเฟอร์นัทหรือว่าอาจารย์นัทนี่ก็จัดสุดยอดอยู่แล้ว ยังโสดครับคนขับยังโสดครับเอา โอ้ เอ๊เจออะไรเนี่ย โอ้ เดี๋ยวต้องลงไปดูหน่อยพี่น้องลงไปยากลึกครับ ไม่ได้เอารองเท้าบูทมาด้วย 5,000 ชั่วโมงครับยังแจ๋ว ช่วงล่างไบเทค80 เซนเหมือนกันครับ roller 7ตัว carrier 2การ์ดข้างละตัว Komatsu 210ก็ใช้ SAA 6D 107E-1 ครับนะ165 พลังม้าวัดรอบเครื่องก็พอกันครับ 2,000 พอๆกัน มาตรฐานมาตรฐาน <laughs> แต่ค่าตัวนี่ sany 204 นี่ 3,900,000 ครับ ส่วน M0 นั้นน่าจะ4 ล้านมีทอนครับ โอ้เสียงนี่ เดี๋ยว ดูอีกหลายๆมุม แกเจอหินหรือเปล่าครับนะ น่าจะเจอแม่หิน ฝนหยุดแล้วครับโอ้น้ำใส อาจจะครึ้มๆหน่อยครับ ช่วงนี้ชาวนาดีใจ ชาวไร่อ้อย ชาวมัน ชาวสวน ของแท้ ของแท้ ปาด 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 โอ้ เจอหินเนี่ยน้อง เจอหินด้วยครับ ไฟลุกเลย อ้าว ลอยขึ้นไป โอ้ ดินมหาศาลเลยเนี่ย ดินเยอะด้วยครับ แต่ว่าเป็นดินเหนียวครับ ดินเหนียวเหลืองๆ โอ้ ระวังนะหมอ K3V ครับ หลอดไฟ LED ปัจจุบันดูแลโดยแม็กซานี่ครับนะ ครับ โอ้ ขุดเป็นบ่อเก่านะ แต่ว่าเขาขุดไม่ลึก ก็เลยต้องเอาลึกครับ ให้มันได้น้ำครับ จะเอาน้ำใต้ดินมาใช้ ถือว่าแพ็คคู่โคจรมาเจอกันครับ จัดเต็ม ให้พี่น้องได้ชมกัน ว้า เดี๋ยวต้องหาที่ส่องเขาเจาะ เมมโมรี่จะเต็มน้อง สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ